สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับผมโอ้โห มีข่าวออกมานะว่าทูเคิลเนี่ยเปิดกว้างนะครับสิงห์ใช้สัญลักษณ์เพื่อสันตินะครับแทนสปอนเซอร์คาดอกนะครับ โทมัสทูเคิลครับผมเปิดกว้างต่อไอเดียเนี่ยนำสัญลักษณ์สำหรับสันตินะครับมาติดแทนสปอนเซอร์เนี่ยคาดอกชุดแข่งเชลซีนะครับหลังทรีเนี่ยถอนตัวไปแล้วนะครับก็คือทรีก็หมายถึงตัวเลข3นะครับที่อยู่ตรงหน้าอกนะครับที่อยู่ตรงคาดเสื้อนะครับของเชลซีนะครับทรีเนี่ยได้ระงับการเป็นสปอนเซอร์เชลซีครับให้หลังจากโรมันอับราโมวิชเนี่ยเจ้าของสโมสรโดนรัฐบาลสหรัฐราชอาณาจักรเนี่ยคว่ำบาตรนะครับเพราะความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยกับวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับ พวกเขาเนี่ยยังขอให้เอาโลโก้ทั้งหมดนะครับออกจากชุดแข่งขันและตามสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับที่พวกเขาเนี่ยจะลงพบกับนิวคาสเซิลนะครับสาลิกาดงเนี่ยในวันอาทิตย์นี้นะครับ เมื่อถามการนำสัญลักษณ์เพื่อสันติเนี่ยมาแทนที่นั้นเนี่ยพอจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับทูเคิลก็ตอบว่าเราใส่ใจชุดแข่งที่ส่งสารนะครับเพื่อสันติได้เสมอนั่นไม่เคยเป็นเรื่องที่ผิดหรอก อย่างไรก็ตามนะครับการหาชุดแข่งลงสนามอาจเป็นเรื่องเร่งด่วนมากกว่านะครับจากที่สปอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยกำลังทบทวนจุดยืนของพวกเขาเกี่ยวกับการคว่ำบาตรของอับราโมวิช ทูเคิลนะครับเพิ่มอีกนะครับว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลคือการหาเสื้อนะผมพอสำหรับการลงเล่นนะครับในช่วงที่โดนคว่ำบาตรนะตราบเท่าที่รถบัสยังมีน้ำมันเต็มถังเนี่ยเราจะเดินทางไปลงแข่งขันด้วยไฟที่เต็มเปี่ยมนี่คือสิ่งที่ทุกคนมั่นใจได้นะครับและนี่คือสิ่งที่เราเรียกร้องจากตัวเราเอง เมื่อพายุใหญ่พัดเข้ามาครับคุณต้องหาที่กำบังกอดกันให้แน่นครับเข้มแข็งเข้าไว้นะครับและผ่านมันไปให้ได้แต่การส่งสารเพื่อสันตินั้นไม่เคยเป็นเรื่องที่ผิด สำหรับเรื่องในสนามนั้นเชลซีมีผลงานดีตลอด4เกมที่ผ่านมาท่ามกลางมรสุมโดยผ่านการคว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีกมา2นัดครับผ่านเข้ารอบใน FA ครับและมีผลงานที่ดีในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมคาราบาวครับ ก่อนแพ้ในการดวลจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลนะครับ การกวาดชัยชนะต่อไปเรื่อยๆเป็นวิธีที่ดีที่สุดเสมอนะครับสำหรับเราแล้วนะครับอาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากขึ้นหน่อยเพราะเสียงรบกวนต่างๆนักเตะบางคนเนี่ยจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงบางคนอาจจะหวาดกลัวเล็กน้อยนะครับบางคนก็จะเป็นกังวลนั่นคือเรื่องปกติ มันไม่ใช่แค่นักเตะหรอกนะครับมันมีสตาฟหลายคนครับในสโมสรที่อาจจะเป็นกังวลด้วยนะครับกลัวและไม่แน่ใจเพราะอย่างนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากคือเราต้องรักษาความเชื่อมั่นเอาไว้ภายในสนามซ้อมในตัวเราทุกคน นะครับ เราไว้วางใจที่ตัวเราเองเนี่ยและทำตัวเราให้เป็นคนที่จะจัดการเรื่องทางด้านกีฬาเนี่ยเราไม่ใช่คนที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้เราแก้สถานการณ์นี้ไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะมอบความอิสระให้เรายัง enjoy กับสิ่งที่เรากำลังทำรวมถึงทำตามหน้าที่เพื่อทุ่มเททุกอย่างและทุกสิ่งเนี่ยที่เราเรียกร้องจากตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่เราทำและผมแฮปปี้ครับที่เรายังโชว์ฟอร์มและทำผลการแข่งขันได้ดีอยู่นะครับเราจะลงมืออีกครั้งเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมในวันอาทิตย์กับนิวคาสเซิลนะครับสาลิกาดงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจกับเชลซีแล้วก็ สโมสรนะครับที่ตอนนี้โอ้โหเจอมรสุมอย่างหนักจริงๆนะครับผมทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะว่าเราจะจับมือข้ามไปให้ได้นะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับแล้วเชลซีเนี่ยจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้โอ้โหต้องเห็นใจจริงๆนะโอ้โหสปอนเซอร์หลายรายนะครับเริ่มถอดออกแล้วนะเริ่มถอด ออกจาก สโมสรเชลซีครับไม่ว่าจะเป็นทรีนะครับผมเผลอๆจะเป็นไนกี้ด้วยนะครับโอ้ตอนนี้ต้องถอดทั้งชุดแข่งถอดทั้งสนามซ้อมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สนามแข่งนะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้โหทั้งสโมสรตอนนี้เดือดร้อนมากๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเซฟเชลซีกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ